โอ้โหไง
ต่อตาย
ครับ วัวดังต่อวัวดังครับ มาเปรียกว่าอะไร
อ่าอย่าง จอดนู้นเข้าวันนี้ก็กว้างนี่ก็อ้อย มาตัวตัวโตด้วย โอ้ตัวนี้บังลงตรงไม่
ระว่างเข้าสั้นเป็นว่ากับเข้ายาวเป็นคืบ <laughs> ตัวหนึ่งเข้าสั้นเป็นว่านะครับตัวนึงเข้ายาวเป็นคืบ
เล่นเป็นโลในไหมนะจ๊ะ
นินจอมราวีของนายว่าถอกนะครับ ผ่านร้อนผ่านหน้ามา สิบเอ็ดไฟเลยนะครับไม่เคยแพ้ใคร จันเจ้าก็ชนมาไล่ไฟเลยนะครับก็ ชนระดับเงินล้านไล่ล้านมาก็เลย เราจะยกของได้ทำไปอยู่แก่ๆนะครับครับหน้าที่สำคัญนะครับว่าระดับซุปเปอร์สตาร์ของเมืองคอนนะครับ เข้ามาพบกันครับ ผู้สังเกตการพอประมาณครับ กำลังพิจารณากันอยู่นะครับคู่นี้ครับ อีกสักครู่มีคำตอบนะครับมีคำตอบ ครับขณะนี้ การนำวัว ที่มีชื่อเสียงทางช่องควายนะครับ นินจอมราวีนะครับตอนนี้ครับ ลันดาจันเจ้านะครับ หลานทุดปีใหม่ก็ชนะมาจากสนาม กีฬาชนโค บันใส่ข้าวหัวใส่นะครับ ก็ไอ้นินจอมราวีจะนำนักจะบอกว่าเล็กกว่านะครับ ยอดกัดสั้นกว่าครับ
ซึ่งไม่พร้อมก็นึกไปคิดไหมหัวตาต่อเขาไอ้นี่ไม่เอาลานไปเล่นหรือว่าใช่ไหมซึ่งใส่ปลายมาเลยว่าใส่เพื่อว่านี่ว่าอะไรใส่ปลายใส่ใส่ ใส่ใส่ปลายได้ไหม ไม่รู้นะนั่น โอเคแบบครับ ว่าเขามาหน้ากล่าวนั่นมันเก้านี้เขาเก็บไม่เอา นู่นไม่ต้องตัวตามพ้นเวลาตัวปีตุ้นมันนู่นนี่คือไอ้ก็ได้ปลายมาเลยว่าได้ได้เจ็บได้ได้ไอ้นี่ไม่ไม่ไม่ได้ได้หรอกแกว่าซึ่งครูบอกว่าเออไม้พวกของครูเก้านี้อย่างเดียว ฮะ
ได้รถได้อยู่แล้ว
รถได้รถเล่นที่เรา ไม่อะไรรถเล่นว่ารถได้เลย ซึ่งไอ้อย่างอีกสามเดือนเลยสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนอืม สมมติว่าดูว่าวันนี้เดือนนี้จนไม่ได้ดูรถปลาย เออคือเดี๋ยวนี้มันเอาคนตามมาตั้งจอยจอยเร็วเดี๋ยวนี้จนไม่ได้นี่ซึ่งทุกได้ปลายมาเลยว่าเพื่อตัวนี้จนได้ เออ
เออเดี๋ยวผมไปได้
ครับตอนนี้กำลังปรับปรุง ลายหยอดนะครับให้มันลงตัวกันได้
เปล่าเลย วางขานิ่งๆเนี่ยถึงจะทำยกไล่กัน
มัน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  ความกลางโค้เลย
เกะเกะ
เกได้ตรงกลางปีตื้นใหม่เฉยซึ่งซึ่งเราบอกเราว่าเข้าเนี่ยเราเนี่ยซึ่งเรารวมเนี่ยไม่กันไงมาเลยตัวกติกาเดิมไม่เอาเลยตัวได้เลยนะ แต่เล่นนั่นยากครับโปรโมเตอร์โปรโมชั่น ต้องมายัน
ครับ
โปรโมชั่นรถกระบะหนึ่งกันชิงทองสิบบาทได้กระบะกันไหม นั่นนะเอากระบะตุกปูนไปก่อนงั้นก็ไม่เป็น
เอาว่าเราจักติดช่องช่องเจ็ดเจ็ดตรงนั้นติดตรงตรงไว้หรือว่าเราจักช่องเจ็ดเจ็ดนะ
เออได้ แต่ต้องชนโค้นให้นะนะก็ไม่ใช่เรียกตัวตัวเป้ไม่ได้ตัวตัวนะ เออไม่ต้องราวกว่าเร่ง ติ้งแล้วได้ตรงนู้นเลยไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่ก็ออกหนูไม่ได้เนี่ยมันใช่เวลที่ตัวไอ้โบโล หืม
ไปมาโอ้ยเป็นโดนมีตัวจุด
ไม่มันมันมันไม่เกไม่ชนเรียกพี่โตตีนก
มันดิ้นเลยนะพี่พี่ครับตัว
นี่ไงอ๋อ
เดี๋ยวว่างเซ็ตทุกมาเลย
แกล้งมันดิ้นเลย
ไปวางที่ไหนวันนี้ ที่ติงปลานู่นนะ
พี่ก็มามีรับเม็ดไหม เออ วัดเข้าจริงเนี่ยที่นี่
เนี่ยใช่
โตออกแต่เลย
มันตึกไปแล้วเดี๋ยวบอกกันเรียบร้อยเลย
เออได้อืม
เดี๋ยวเส้นมันเส้นยาวันนี้นะ
เออเส้นวันนี้
นี่พี่ตุ้นจริงต้องกำแข็งนะ
เออ
เออ
มันไม่ได้
สัญญาที่
จริงกับมือเจ้า โอเคกันรู้เลยเหรอ
โอ้เที่ยว
ขานี่ก็
เต็มที่
พี่ต้นโอ้จริงเหมือนก็ดีมากกัน
อืมถือว่า
ดีว่าเลยเลยแดดเนี่ย
มากลางได้เนอะตั้งแต่กลางได้ดีตุ้น
มาก็เรื่องของผมมันไม่กินแล้ว
ถามว่า
ไม่กินดังข้าง
มันไม่กินแล้ว
โจมได้ว่า ตัวในอันโจมปล่อยนะโจม เล่กันได้เลย
ตอนน้ำมีเพ่ไหม
เนี่ยเป้เริ่มต่อยวางเม็ด มันจะไม่อย่างเป้
นี่เรามาเล่มันที่แม่ดำไม่มาเล่กุ้นเหมือนอ๋อเนี่ยพี่มาเนี่ย
กูเดินไม่ไม่
เขานี่กินอะไรแดงไอ้
เออ
อย่าอย่าเล่นไอ้เตือน
วันก่อนจริงๆนะก็เป็นก็เป็นจริงไม่อยากตอบก็ไม่
มันอย่างยาวว่าก่อน
นี่เลยอันนั้นตามยกองเลยตัวเป้เป้ทำไมอันนั้นแกยืนอยู่
ไอ้ก็เธอไม่ต้องจ่ายแพ้
ตามกันเลย
คมหมดนี่
เออ
รอบนี้นี่ว่าว่างเอามาเกี้ยงเลย
ก็ก้มหน้านี่เปล่ยำยืนไหม นั่นน่ะตามแกเลยแกยืนอยู่ปีเป็ด ว่าตัวเป้มีเป้ทำไม
ตัวนี้นะของเป็นของเธอไม่
โอ้ยอย่ายำโอ้ไปแล้ว
ไม่ใช่ต้องแทงเพื่อนให้เจ็บนี่ก็คมกับที่กันตายเลยว่ะ
ก็ไม่เป็นในโนเอวอีหลันนะ
นี่ก็ไว้แกมือนี่เอาแต่ก็ทำหลัก
เอาแต่ว่าจ้ะ
พี่ก็ตั้งแต่ยันเล่นตอนนี้โตก็ความกว้างไปแต่ถ้าเราใช้ปลายเราไม่ต้องเราติดปลายด้วยว่ากรณีติดปลายเป็นช่องสิ้นใช่ไหมแต่ความกว้างบาลานซ์ไหมเรียกว่าความกว้างลงไหมถึงก็เรียกกันนะฮะ
จนออกเปรียบ นะ จนออกเปรียบเปลือน มีไอคิวทุก มันแพ้กันแล้วไม่สู้ยังไม่หรอก
เรื่องนักกินนิดแล้ว
มันเคยแพ้
มันตรงโกย
เอาแพ้ไม่เนื้อไม่จะไม่สู้
จะว่าเกี่ยงอะไร ไม่ได้
ตรงโก้
ตอนนั้นแพ้เลี้ยง
ไม่ได้จนนานเลย
ต้องโอเคร้อนไหมตอนนั้น
นามูดกับบ้านสายเก้า ซึ่งได้ไปจนนูน แกเรียนถือนามูดก็เลยไม่จนไหนว่ากูนี่
ไม่ไหวเป็นหนาว ไม่ต้องยอมมันก็ลงลงลง บอกไอ้ที่หัวจน
ไม่เอา
จะโดน นานาก็นาต้องระวังนาก็เป็นอย่างนาเม็ดไม่หรอ
ตั้งกลางนู่นกัน
ตั้งกลาง
ไม่วางอะไร
เม็ดมาเดี๋ยว
ไอ้ขาเขามาเยอะ
ไม่มันต้องเบนี่แหละ เพราะว่ามันไม่เบเลย
ไม่ได้ตะเกล
ท่านความกว้างไม่จะได้เห็นไหม
ไม่พื้นมันตั้งวงเลย
วางก็ได้ได้หรอมันแน่นอน
ดัดได้
อ๋อก็ดัดได้ ได้ใช่ไหม
อันนี้คือเจียวนะ
แต่ความยาวมาบีบีบี
นั่นความยาวขา
ความ
นี่นี่กลางใจนี่กลางกว้าง
ขาไม้นี่ใช่ไหมไม่ใช่ที่จุดนั้นจุดนั้นไม่เยอะใช่ไหม
ไม่
จุด
อันนั้นโตเข้าไป ก็ดื่มจึงไอ้อันนั้นที่โตไป
อันนี้ดีเลย
กี่ก็ได้
เรือห้าเส้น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 นั้น
ต้องได้
ตะโกตรงโกนี่มันคือมันต่ำโก้ไม่ได้นี่
จ่ายจ่าย
กลาง
ต้องต้องก็ได้ไหม
กลางกลางกลางกว้าง
ก็ดื่ม
นี่ตรงก็ว่าไหม
นั่นน่ะตรงโกนี่นะหัว
แต่ตรงก็ได้ไหม
เดี๋ยวก็ไม่เอาแต่ลำเดียว
แต่ตรงก็ได้ไหมทุกคน
เออได้จะมีปัญหา
ตรงโก้เลยลงเลย
มันก็ยาว
ต่ำได้ต้องมาตรงโก้เดี๋ยวจะได้
ม้อยงัวมันก็ยาวพันมันคงได้
พี่ตูนจะไปใช้เลยต้อง
ตรงก็ได้ดิ
เพราะฉะนั้นก็มีก็ก็ขึงนี่ ผีก็ว่าลงแรงเลยว่า ก็ขึงทำได้ไหม แกก็ว่าทำมาเลย
ไอ้ลุงไอ้ลุงตรงโก้
ไปดูกับการจดไปนี่กับการ
มาเดี๋ยวเราก็ได้ไปตั้งเลยกัน
ตั้งให้เกเร
ตัวดำบ่ายเฉยตั้งเร็วตัวดำความกว้างไอ้ลันนะ กว้างปุ่นเนยถึงกับไปวัดก็จริงก็ปีโตกันว่าความปีโตถ้าโตไปยาวเดี๋ยวถ้าความเก็บก็เก็บว่าคือมึงก็เก็บพิจารณาได้ก็จะไม่ได้เป็นตีนักเล่นกัน นะนี่ตัดสินใจเนี่ยนะคือของเหลนเรียกกลุ่มป้ามีหน้ามีหน้าพุทธบ้าก็คือจนเขา
มีหน้ามีหน้า
ถูกไหม
มีหน้า
เออ
มีหน้า
กล่าวยาว
นานเกินไปซ่านานเกิน
ได้ไหมที่ผมตรงเรื่องกติกานะที่ไงเรื่องออปชั่นปล่อยว่ากันเดี๋ยวเขาเขาเนี้ย
พี่ตูนพี่ตูนจนได้ต้องตามลาน นะพี่ตูนนะ
จริงรถเกือบ
มันร้อนในไก่ที่พุกของเรา
มันเป็นโรคโรคโก้เดี๋ยววันบางๆให้เดี๋ยวเราตั้งให้เลย การมันมันมันบัดปลายนี่เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวคือปาดปลายเดี๋ยวนี้ ตั้งตั้งเดี๋ยวอธิบายกว้างเดี๋ยวสู้นะฮะ เออแกนี่เนี่ยนะ แกเลยวะ ไงจบตีเดียวไปด้วย
ร้อยเว้ยไอ้เพชรเข้ามา
ไอ้ตรงนั้น
อย่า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 
อ่าว่าเส้นเร็วเนี่ยอยู่เป็นว่าเร็วเนาะอืม
เป็นเรื่อง
กล่าวว่าต่างฮะน่าเรียกว่าความกว้างไงแกไอ้นี่เขียนว่าแต่ได้ได้แต่ว่าชดไอ้เขาก็ต่อก็ยากแต่ความกว้างอยู่ตั้งกันเรียกแบบนี้ ตัวอย่าง พอเขาหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวใช้ ใช้เลย มันจะคุ้มไอ้ไอ้วักไปเลยวันเดียววันเดียวเนี่ย
ก็เต้นโคตรจำไม่ไหมเลย
นี่ก็บู ก็บูเลยว่าแก
นาทีเยอะจำได้เยอะ
นาทีเยอะที่งัวไม่ต้องกลัว มีแต่ก็ไอ้เพชรนาทีรุนแรงตรงที่
วัดควันมาวัดหน้าหน้าภาคเหรอ
ควันดาวดาวดาว
ควันเกี่ยมกัน ควันเกี่ยมกัน
จึงยาวคือ
ยาวยาวมาก
อะไรอะไรก็เดิมพี่ดอก อะไร อะไรที่บอกว่าตึงความเก็บเขาตั้งไรหลานเลยความเก็บเขาลุกไอ้เอาไม่ไม่ว่าไอ้หลานก็ผิดหน้ากันเลยว่าความเก็บว่าอะไรความยาว
ก็เดิมกลางนู้น
อืมดูพี่เข้าใจไหมทีนี้ดูเข้าใจไหมเอ๊ะเลยไหมว่าเอาเอาตังค์ไม่ดีก็จริงซึ่งเราจะมาลดกันเลยว่าถ้าอีชนกันจริงกัน ลดเผื่ออีชนหรือว่าไม่อยากลดเผื่อไม่ชนอะไรอะไรจริงไหมลดเผื่อเพื่อว่าโอกาสมีคิดชน
ถามวันเร็วๆมั้งมัน
ตอนนี้ตาตีวันนี้
เออไม่ได้ไม่ไม่ได้เดียว
ไปไปเอาก็ไป
ว่าไงตั้นวันก็
เข้าใจไหมไม่ไม่
ไม่เอาแต่ไม่เอาเราไม่เอา
นี่เราว่าก็จริงมันก็อยากว่าปัจนี้
เวียนรู้จัง
เหมือนนึกหนามั้ยไงนี่ไม่รู้นึกหนามั้ย
โอ้เดิมผมคน
ไม่
ทำได้เรา
ไม่ไม่ลดแล้วไม่ไม่ไม่
เดิมก็ไม่รู้ก็ไม่เอาที่
ตึงกันว่าโจมโก้มึงตามมึงตามทำได้โจมโก้นึง เป็นแบบตามตามตามจังนี่เลยที่ทำได้ไหมเราจะตัดโก้
ไปเปรี้ยวนะ
โจมโก้นึง
เออไม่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 นะ
ยาวหมากเล่งกันตัวก็เอียด หัวจนอยู่เลย เล่นได้อยู่กันลาวเลย นี่เขาจนให้ว่าเพื่อดูเลยเก็บตู้
ทำได้ครับโก้มันทำไปเลย โก้ถึงไม่ทำไม่ได้
มันยาวมากเลยเล่ตัวกันเลยแกนะ
ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้นะไม่ติดนะครับแต่หลังจากคนกลับหมดแล้วเหลือแต่ว่า ก็ ทาง นายสนามนะครับน้องอูดคุณนกรพรหมเพชรก็เจรจาอีกรอบรอบพิเศษในที่สุดก็มีการเซ็นสัญญากันนะครับ เซ็นสัญญากับควายชนะการรับเงิน รางวัลกันสามล้าน หนึ่งแสนบาทนะครับ แล้วก็ทองคำนักห้าบาทด้วยครับ จะทำการแข่งขันทำการชนกันในเดือนมีนาคมนะครับก็แจ้งกันมาเพื่อทราบว่าคู่นี้ในที่สุดแล้วก็ได้ลงนามในสัญญานะครับทางช่องควายได้จับไม้จับมือกัน กับทำสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นมันเป็นเหมาะเลยนะครับแต่ในช่วงที่ผมผมยังอยู่ช่วงนี้ไม่มีการตกลงกันเกิดขึ้นนะครับแต่หลังจากที่ว่าก็กลับกันเม็ดแล้วไม่เลือกใครสักคนแล้วครับ <laughs> นายตะน้ำกับนายตะน้ำเจรจาเองในที่สุดแล้วก็โอเคกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็นี่คือที่มาที่ไปที่ท่านได้เห็นนะครับ ก็มิตรภาพสองแผ่นดินนะครับชายชื่อซึกว่ามิตรภาพสองแผ่นดินทองนัก ห้าบาทเป็นทองคำแท่งนะครับและก็เสื้อสามารถนะครับเสื้อสามารถนี่มีผมอาจารย์เดิมกับนาเด่นนะครับสองคนรวมกัน มอบเสื้อสามารถให้กับฝ่ายชนะคู่นี้นะครับ ก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับทางสนามช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับ ทางสองฝ่ายนะครับ ศึกมิตรภาพสองแผ่นดินกับแผ่นดินนึงกับตังแผ่นดินนึงกับนครนะครับเรามา เป็นมิตรกันครับเป็นมิตรภาพกันเราไม่ใช่จนวัวเปื่อกันรบกันเราจนกันเพื่อเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ การนี้คือความเป็นมาความเป็นไปนะครับทางช่องไหว้จับไม้จับมือกันแล้วก็เซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วครับ